ว้าว นี่ลูกสาวค่ะ ลูกสาวนะคะเพิ่งมาถึงนะคะมื้อนี้เดี๋ยวจะทำพิธีต้อนรับรับขวัญลูกสาวนะคะเฮามาเบิ่งกันค่ะว่าเฮ็ดจังใดกันแน่นะคะสิ่งที่เฮาต้องเตรียมนะคะก็คืออ่าอยู่ในมือแม่ครูอ้อมนะคะ ก็คือมีอย่างได้แม่เบิ่งนะอ่าน้ำหอมนะคะ น้ำหอมกับดอกไม้นะคะ เอาไว้ทับพรมรับขวัญลูกนะคะ แม่เดินไปเลย อ่า อันนี้แม่ครูอ้อมนะคะ อ่า รับขวัญน้องขันทองกันค่ะ
จ้ามาค้ำมาคุ้นเด้อ
อ่า อันนี้
ค้ำมาคุ้นนะ
จมปากจมคำเด้อค่ะ คนละจมเด้อจ้า อันนี้จมให้คำให้คูณได้จ้า นี่เนาะแม่ขันทองนะคะ อ่า
หลายๆเด้อค่ะเด้อ
มันมาเด้อลูกเด้อมันมาเด้อลูก มาถึงบ้านสวนครูอ้อมแล้วนะคะ นี่พ่อครูอ้อนะคะ พามานะคะ นี่ให้เบิ่งความไอ้เบิ่งตนเบิ่งโตน้องนะคะ นี่แม่ขันท้องค่ะ อ่า เป็นจังใดคะลูกสาว ขอต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่บ้านสวนจ้า เป็นไงคะ มักน้ำบ่ผู้ใดเห็นนะแม่ขันท้องนะคะ เพื่อนกะท้องเจ้าล้านห้าแสนไว้นะคะ มันมาเด้อลูกเด้อ มันมาเด้ออุ้ยหน้าเขาคิงดีใช่ไหมเอามากระแดงไว้ตีพ่อโอโอเคจ้ะ หลังจากเฮาพรมน้ำหอมแล้วนะคะเฮากระสวมสร้อยค่ะ ทองคำค่ะ <laughs> สร้อยทองคำนะคะสิบบาทให้ลูกสาวเฮาไปเลยนะคะ ให้ดังแกล้งแกล้งแกล้งไปเลยนะคะ อ่า ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ ต้อนรับลูกสาวนะคะ วันนี้ครูอ้อมควายซุปตาปาไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ